อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในสัปดาห์นี้ เด็กๆ ได้เรียนรู้ในหน่วยต้นไม้ที่รัก จากคลิปที่ผ่านมาเด็กๆ ก็ได้รู้จักแล้วว่าต้นไม้คืออะไร ลักษณะรูปร่าง ประเภทของต้นไม้ รวมไปถึงประโยชน์และก็โทษของต้นไม้กันไปแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้เรื่องการปลูกและการดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ ที่บ้านของเด็กๆ มีต้นไม้มากมายเลยใช่ไหมคะ แต่เด็กๆ ได้ปลูกต้นไม้เองได้หรือเปล่า เดี๋ยวคุณครูมีวิธีการปลูกต้นไม้ และเมื่อปลูกแล้วเด็กๆ จะต้องดูแลรักษาต้นไม้อย่างไร พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะปลูก ช้อนปลูก ใช้สำหรับขุดดิน ขุดหลุมปลูก หรือขุดย้ายต้นกล้า ส้อมพรวน ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆ ต้นพืช เพื่อทำให้ดินร่วนซุย บัวรดน้ำ ใช้สำหรับรดน้ำพืช น้ำที่ออกจากฝักบัวจะกระจายเป็นฝอย ทำให้พืชได้รับน้ำอย่างทั่วถึง กระถาง ควรเลือกกระถางให้มีความเหมาะสมกับพืชผักสวนครัวที่จะปลูก ไม่ควรใช้กระถางที่มีขนาดใหญ่หรือเล็กจนเกินไป จอบ ใช้สำหรับขุดดินแข็งๆ เสียม ใช้สำหรับขุดดินในที่แคบๆ ขั้นตอนการปลูกพืชผักสวนครัว เริ่มจากตักดินใส่กระถางจนเกือบเต็ม ควรใช้ดินที่มีความร่วนซุย จะระบายน้ำและอากาศได้ดี จากนั้นโรยเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวลงกระถาง แล้วกลบดินบางๆ รดน้ำให้ชุ่ม แต่อย่าให้ดินแฉะจนเกินไป จะทำให้ต้นพืชตายได้ ควรรดน้ำเช้าเย็นอย่างสม่ำเสมอ เมื่อพืชผักสวนครัวมีอายุได้ 2-3 สัปดาห์ ให้ทำการใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มแร่ธาตุในดิน จะทำให้พืชผักสวนครัวเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นพรวนดินรอบๆ เพียงเท่านี้เราก็จะได้พืชผักสวนครัวที่มีความสดใหม่ไว้รับประทานแล้ว
1. การรดน้ำต้นไม้ ควรรดน้ำวันละ2 ครั้งในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นที่อากาศไม่ร้อนจนเกินไป 2. การพรวนดินและใส่ปุ๋ย ควรพรวนดินอย่างเหมาะสม และใส่ปุ๋ยในปริมาณที่พอดี 3. การกำจัดวัชพืช วัชพืชคือพืชที่ขึ้นใหม่ๆ ในที่ที่ไม่ต้องการให้ขึ้นค่ะ เราควรกำจัดวัชพืชอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้ไปแย่งอาหารของต้นไม้ 4. การกำจัดศัตรูพืช ศัตรูพืชคือสัตว์ที่ชอบกัดกินทำลายส่วนต่างๆของต้นพืช และผลผลิตของพืชทำให้เกิดความเสียหาย และเป็นต้นตอของการเกิดโรคพืชค่ะ 5. การตกแต่งกิ่งไม้ การตกแต่งกิ่งไม้นะคะ ต้องให้ใบได้รับแสงโดยทั่วถึง จะทำให้ระบายอากาศภายในต้นดี และก็จะช่วยในการป้องกันกำจัดโรคแมลง เพราะการระบายอากาศดีจะช่วยลดความชื้นภายในต้นไม้ของเราค่ะ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะคะ เด็กๆจะต้องไม่ทำลายต้นไม้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าในรูปจะมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายทำลายต้นไม้อยู่ อย่างนี้เด็กๆไม่ควรที่จะทำเลยใช่ไหมคะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะ เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ รวมไปถึงการดูแลรักษาต้นไม้กันไปแล้ว เด็กๆก็สามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการปลูกต้นไม้หลายๆชนิดบริเวณบ้านของเรา ยิ่งมีต้นไม้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีกับโลกของเรานะคะเด็กๆ โดยเฉพาะผักสวนครัว ปลูกแล้วเราก็สามารถนำมาประกอบอาหารโดยไม่ต้องไปจับจ่าย เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้ คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย วัสสลาม